มาเด้อค่ะเด้อ กินหอยเอ้ยเออแม่นหอยหั่นล่ะ กินหอยแมงเอ้ย หอยนางรมก่อน หอมเจียวไม่มีก็เอากระเทียมเจียวนี่แหละจ้ะ คือกันนี่แหละ เดี๋ยวจะได้ไปรับเด็กน้อยอีกแล้ว ขอกินก่อน เปิดผ้าอบก่อนเด้อจ้ะเด้อ เมื่อวานไม่มีเวลาทำเด้อจ้ะเด้อ พาน้องฝนน้องทายไป เทวันดงเทวันโด ซื้อมาสามกระปุกแต่ว่า เน็ตเหลือไว้กระปุกหนึ่ง คือสิทอดละมาในการกินแต่ละพี่น้อง เดี๋ยวนะ อืม กระเทียม ก็ตัวใหญ่เลย หวาน หวาน อะไรนะ อืม เขาเรียกอะไรแล้วนะพริกเผา อืม น้ำพริกเผา มาได้เด้อ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ อร่อยได้อยู่ กระเทียมเจียว ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ เนี่ย You know it เนาะ
No, thank you. I'm going to get ready to go and get the missus. Eh?
อืม ปุกที่สอง อืม
Get the pieces.
มีกี่ตัวเนี่ย
I just
One box have four.
Only four in one box.
Yes.
But a big one.
Not big. เดี๋ยว I show you. นี่เด้
It is big.
เอ๊ะ
Yeah. It is big.
Yes. น้ำจิ้มเขาให้มาไหมจ๊ะคนลงไปโหลดกินผู้เดียวกระเทียมอืม What is it?
What is it? To put the umbrella that I'm going to buy, the new one.
โอ้
Hmm? The new one. And you put water in there, so it's strong, it doesn't go anywhere. If I can take it off. There you go, put water in there, and you close, and it doesn't go anywhere.
อือฮึ Ah, this one big.
Huh?
This one big one.
Well, yeah, not the same this one, eh?
No, I say I talk about it.
What?
I talk about this one. I say this one big.
Ah.
<laughs> พ่อใหญ่
What are you talking about?
สามีสามีผีบ้า Thank you very much. No problem husband. <laughs> พูดนะได้ยินไหมพี่นั่งอืม
Where's your ball?
อีกคนเว่าเรื่องที่ใส่ร่มอีกคนเว่าเรื่องหอย ไอหอยนางรมมันสิไปน้ำกันได้ตัว มาด้วย และกินได้แค่นี้เลยเจอสองกล่อง กินได้ไม่เกินสอง ประมาณแปดเก้าตัวนี่แหละ เพราะว่า ร่างกายในข้างในไม่ค่อยดี แล้วไอ้นี่ คอเลสคอเลสเตอรอลสูง รู้ตัวเองถ้ากินมากกว่านี้จะหาย แน่นๆท้องเจ็บท้อง กินได้ไม่เกินสองกล่อง ผักกระถินดูเหี่ยวแต่อร่อยอยู่เด้อ อืม อืม ตัวสุดท้ายตัวใหญ่เท่าไหร่ เออ เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปกินคลิปอะไรด้วยจ้ะฟ้าว พาไปใหญ่ไปธุระแล้วก็พ้นไปรับเด็กน้อย ไปเทเวนโดอีก มดจะขึ้น พอดีสองกล่องอิ่ม
I'm watching you. I'm watching you. I'm watching you.
อัน มีพี่มาถามเรื่องวีซ่า อันเน็ตยังบ่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เลยจ้ะเด้อ เน็ตก็ยัง ให้คำแนะนำไม่ได้เน็ตให้ได้แต่คำแนะนำที่เน็ต ทำมาแล้วเนาะจ้ะไอไหนที่เน็ตยังไม่ได้ทำเน็ต อันให้คำแนะนำไม่ได้เด้อพี่อันต้องขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ต้องลองไป search ถาม ช่องพี่คนอื่นที่เขา มีประสบการณ์มาแล้วจ้ะอันนี้เน็ตยังบ่มีประสบการณ์เน็ตเลย ไปบ่เป็น อันนี้ค่ะเน็ตพามากินหอยนางรมเดี๋ยวเน็ตต้องไปรับเด็กน้อยแล้ว เพราะเยว่าถึงเวลาไปรับลูกอีกแล้ว เมื่อวานนี่ก็หัวจนเจ็บท้อง พี่กับน้องหากันไม่พอน้องยืนอยู่ข้างหลังพี่ยืนอยู่ข้างหน้าบังกันแบบนี้โทรหากันแบบนี้โอ้ยคักหลายลูกเลย เด้อค่ะถ้าเข้ามาแล้วก็กดถูกใจกดติดตามให้เน็ตด้วยเด้อจ้ะเด้อ เน็ตก็ ผู้ไอ อะไรอะ วันไหนถ้าเน็ตยุ่งเน็ตก็ไม่ได้อัพโหลดถ้าวันไหนเน็ตไม่ยุ่งเน็ตก็อัพโหลดเนาะจ้ะ วันวันนี้เน็ตไม่ได้ไปเทควันโดเน็ตก็มาอัพโหลดพรุ่งนี้ไป วันศุกร์ไปวันศุกร์อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้น้องฝนชิงสายด้วยเด้อจ้ะ สอบชิงสายอีกแล้ว ครูบอกแล้วก็ว่าวันศุกร์มีสอบชิงสายก็ขอแรงใจส่งแรงเชียร์มาให้น้องฝน อสอบชิงสายเขียวได้เนาะจ้ะเนาะส่วนน้องน้องทายน่าจะเป็นปีหน้าจ้ะปีนี้คงจะไม่ได้เลื่อนสาย มีแต่น้องฝน น่าจะไปปลายปีปีนี้แหละน้องทายนะไปปลายนี้ปีนี้อาจจะได้สอบชิงสายเหลือง แต่น้องฝนนี่ สอบชิงสาย เขียว นอกจากเนาะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจส่งแรงเชียร์ให้น้องฝนวันศุกร์ด้วยนะจ๊ะแน่จะถ่ายทอดให้ดูเนาะว่าเขา สอบยังไงชิงยังไง เดี๋ยวตอนเย็นน้องฝนกลับมาก็จะให้เขาซ้อมกับพี่เขาเลยจ้ะ จักสีซ้อมตรงไหนล่ะ เก๊กแอนพ่อมาจอดรถยนต์เต็มประตูอยู่ ก็ให้เขาสอบ ท่าหลบท่าประชิดตัวแล้วก็ท่า อะไรอะบล็อก นี่อะไรจ้ะพร้อมที่จะ ไปตีกับ รุ่นพี่เพราะว่า ถามอาจารย์แล้วว่าน้องฝนจะได้ตีกับรุ่นไหนก็อาจจะได้ตีกับรุ่นพี่ เพราะ รุ่นใหม่ๆมีตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยน้องฝนก็เลยต้องไปตีกับรุ่นพี่ตัวที่เสมอกันสักหน่อย ไปด้วยค่ะฝากติดตามวันศุกร์ด้วยจ้ะว่าน้องฝนจะออกมาผลเป็นยังไงเนาะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย